สรุปผลการดำเนินงาน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปทุมธานี การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักศึกษาลงทะเบียนดังนี้ ระดับประถมศึกษา 697 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 2,853 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 3,721 คน รวมทั้งสิ้น 7,271 คน ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา และมีความคิดสร้างสรรค์ ครูผู้สอนมีทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และสื่อสารการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร สถานศึกษามีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตร 2551 และหลักสูตรนำร่อง 2567 ส่งผลให้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปทุมธานี มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เฉลี่ยรวมร้อยละ 46.37 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ร้อยละ 2.01 และอยู่ลำดับที่ 17 ของประเทศ มีสถานศึกษาดีเด่น ดังนี้ ระดับประถมศึกษา ได้แก่ สกลระดับอำเภอธัญบุรี ร้อยละ 57.03 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ สกลระดับอำเภอคลองหลวง ร้อยละ 53.50 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ สกลระดับอำเภอลาดหลุมแก้ว ร้อยละ 42.88 และสกลระดับอำเภอสามโคก มีพัฒนาการยอดเยี่ยม คะแนนพุ่งสูงถึงร้อยละ 4.56 การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ชั้นเรียนวิชาชีพ มีผู้เข้าร่วมเกินกว่าเป้าหมายถึงร้อยละ 18.16 ต่อยอดอาชีพ สร้างอาชีพใหม่ ร้อยละ 5.02 สร้างรายได้เพิ่มรายได้เสริม ร้อยละ 19.49 อาชีพระยะสั้น มีผู้เข้าร่วมเกินกว่าเป้าหมายถึง 159.89 1 อำเภอ 1 อาชีพ มีการสำรวจศักยภาพพื้นที่ พัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทแต่ละพื้นที่ จัดการเรียนรู้แบบเน้นปฏิบัติจริง และสร้างวิสาหกิจชุมชน ต่อยอดสู่การประกอบอาชีพที่ยั่งยืน ผลงานที่โดดเด่น Best Practice ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองเสือ พัฒนาผลิตภัณฑ์จักสานจากเชือกกล้วย ให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกกล้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันชีวิตให้ประชาชน สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย ผลลัพธ์ทักษะชีวิต มีผู้เข้าร่วมเกินกว่าเป้าหมายร้อยละ 9.14 มีการแก้ไขปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน พัฒนาความรู้ เพิ่มพูนทักษะ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การศึกษาเพื่อการพัฒนาสังคมและชุมชน มีผู้เข้าร่วมเกินกว่าเป้าหมายร้อยละ 16.29 มีการคัดแยกขยะเพื่อจัดการมลพิษ และอนุรักษ์ธรรมชาติ อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสร้างความยั่งยืนจากรากฐานสังคม เพื่อให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ และหลักสูตรสกลที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จากไหวเทียม เป็นการยกระดับคุณภาพหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ซึ่งได้รับการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ กระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โดยจัดโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข หลักสูตร 70 ชั่วโมง ได้รับการรับรองจากกรมอนามัย มีแพทย์และพยาบาลวิชาชีพเป็นวิทยากร ซึ่งผู้จบหลักสูตรสามารถนำไปใช้ดูแลผู้สูงอายุได้จริง การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นการพัฒนาศูนย์กลางการเรียนรู้เพื่อชุมชน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบ ที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนทุกกลุ่ม กิจกรรมหลักของห้องสมุดประชาชน มีพื้นที่เรียนรู้ที่เอื้อต่อการศึกษาค้นคว้าข้อมูล มีระบบยืมคืนหนังสือที่สะดวกรวดเร็ว และกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน มีผู้ใช้บริการมากกว่า 200,000 คน ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้ Science Smart Corner มุมวิทยาศาสตร์น่ารู้กับห้องสมุดประชาชน สร้างความรู้เชิงปฏิบัติการ ผู้เข้าร่วมได้ทดลองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งส่งเสริมให้ห้องสมุดเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-learning Space มี 6 โซนที่หลากหลาย โซนทำงานหรือห้องประชุม โซนส่งเสริมการอ่านและค้นคว้า พื้นที่จัดกิจกรรม โซนคอมพิวเตอร์และห้องภาษา โซนพักผ่อน และโซนกาแฟ ห้องสมุดเคลื่อนที่เข้าถึงทุกพื้นที่ จัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ขยายเครือข่ายการเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายในชุมชน รถส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รถโมบาย เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ขยายโอกาสทางการศึกษา สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเป็นศูนย์กลางกิจกรรมเชิงรุก ใช้เป็นโมบายหน่วยเคลื่อนที่ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต เป็นศูนย์หรือสถาบันการเรียนรู้เฉพาะด้านหรือเฉพาะกิจการ ภายใต้การนำของนายพงษ์สวัสดิ์ จ่างจิต โดยมุ่งเน้นเป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นนำตามปรัชญา วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สร้างระบบคิด ปลูกจิตวิทยาศาสตร์ และเป็นสถานศึกษาชั้นนำด้านนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาสังคมสู่ประเทศไทย 4.0 ผ่านรูปแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการพัฒนาตนเอง โดยให้บริการแก่นักเรียน นักศึกษา ทั้งในและนอกระบบ ครู และประชาชนทั่วไป ในด้านบริการความรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต จัดกิจกรรมผ่านนิทรรศการถาวร 22 รายการ ครอบคลุมเนื้อหาดาราศาสตร์ อวกาศ และวิทยาศาสตร์ตามพระราชา ควบคู่ไปกับการให้บริการโดมท้องฟ้าจำลองที่ทันสมัย กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการ และการประกวดไซโชว์ โดยมีการบริหารงานผ่านบุคลากรคุณภาพทั้งสิ้น 35 คน นอกจากนี้ยังสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน ผ่านเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายถึง 53 แห่ง และการดูแลแหล่งเรียนรู้เฉพาะด้านอีก 10 แห่ง เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกระดับอย่างทั่วถึงและยั่งยืน